พี่สายแนนก็เก่าไปแล้ว
อ่า
พี่สายแนนคือไม่เข้ารอบแล้วใช่ไหมตอนนี้เออ
อ่า ตอนนี้คือโอ้น่าสงสารพี่สายแนนจริงๆเลย
เนาะ
พวก
พี่สาย
พวกเราก็น่าสงสารจริงๆนะ
ใช่
เราจริงๆเราก็อยากได้อยู่นะช่อดอกไม้ช่อดอกกุหลาบสักหนึ่งช่อสองช่อ
อุ้ย
ให้กับพวกเราเนาะ
วันนั้นน่ะช่อแบงค์ร้อยมาเลยแบงค์ร้อยเป็นช่อใหญ่มาก
จะบอกนะว่าแอดเอามาให้เรา
เฮ้อ เอามาให้พี่โอ้น้องเพื่อนปอจิ
โอ้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ลองลอง ลองลองไอ้ก๊อปปี้ปอจีสิ สมมติแอดแอดเอามาให้แล้วปอจีพูดขอบคุณนะเดี๋ยวผมเป็นแอดนะปั๊บปอจีครับเอาดอกไม้มาให้ครับ เอาปอจีพูดไปเอาทำทำปอจี
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ว่าแล้ว
ก็เป็นคุณรัสตรีเป็นเป็นคนที่เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยจนจน เราคุยด้วยเราพูดสิบคำแล้วเราเราเราเดินออกไปแล้วแหละเขาถึงจะตอบ
ใช่ปจีเป็น นิสัยอย่างนี้แหละเป็นชาวล็อก ล็อกไหม
ล็อกอะไรวะ